矢のパワーを。ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
สวีดัตเป็นหวัดไม่ดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวโกอีร่าง2นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ทักมาในเพจนะบอกว่าพี่เอาโกอีผมไปรีวิวเปล่า ผมก็โอเคครับได้นะครับ ก็เขาอยากให้รีวิวตัวอะไรก็ แต่ผมไม่มีก็ทักมาในเพจคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ ก็มาถึงโกอีบ้างละเนาะ โกอีร่าง2เนี่ยนะครับ จะไม่สามารถกลับไปร่างแรกได้นะครับ แต่จะกลับได้โดยการลบเล็กนะฮะหรือรีเคียมนะครับ skill ของมันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ6 skill นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill ต่อยรัวนะครับ ต่อยรัวนะฮะแล้วก็จะทำให้ศัตรูแบบชะงักเป็นช่วงๆครับ แบบเวลาเดินมันจะติดๆขัดๆหน่อยนะครับ แบบ นี่จะเป็นต่อยรัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ศัตรูจะเดินลำบากขึ้นมันจะเดินแบบเดินเหมือนคอมกระตุกนะเดินกึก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 อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นต่อยแรงนะครับ แล้วก็จะ stun แป๊บหนึ่งนะครับ คือศัตรูจะแบบเดินไม่ได้แบบเดินเดินแบบขามันขยับนะแต่ตัวมันอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยครับอยู่ที่เดิม นะครับนะลองต่อยดูนี่ประมาณนี้ นะครับ เอาใหม่ดิเอาใหม่ นี่แล้วมันจะเดินเห็นไหมมันจะเดินเนี่ยขามันขยับแต่ตัวมันติดอยู่กับพื้นแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียวเลยนะ ต่อไปนะครับเป็น skill ตัว T นะครับ เป็นการใช้แมงป่องพิษนะฮะใส่ศัตรูแมงป่องสีทองด้วย skill นี้นะจะเป็น skill แบบว่า แบบมันจะติดตามนะครับ ลองเดินหนีดิ เดี๋ยวรอเอาใหม่ก็ได้เห็นไหมต่อให้เดินไปไหนมันก็จะตามไปนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเล็งด้วย สมมติผมหันไปทางนี้ อยู่ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวไม่โดนหันไปทางนี้ผมยิงไป เห็นไหมมันก็จะเลี้ยวไปให้เลยนะครับ แล้วก็จะติดตามด้วย ถือว่าเป็น skill ที่ใช้หนีใช้แบบเวลาศัตรูหนีเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ skill ตัว Y นะครับ กดครั้งเดียวจะเป็นการฮิวเพื่อนนะครับ อย่างนี้ฮิวคนที่อยู่ข้างหน้าเราใครก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการฮิวที่แรงกว่าการฮิวของร่างหนึ่งเนี่ยถึง2เท่าเลยนะครับ และอีกอย่างนึงคือกด Y ค้างนะจะเป็นการฮิวเลือดตัวเองนะครับนะ คล้ายๆกับร่างแรกเลยนะครับโอเคนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill Y นะครับ มันจะเป็นการทำให้ตัวเราลอยขึ้น แล้วก็ถ้าศัตรูใช้ skill อะไรใส่เราเนี่ยนะครับ มันจะสะท้อนศัตรูนะอย่างนี้ อันนี้ต่อยธรรมดา มันจะไม่เข้าเห็นไหมสะท้อนใส่ศัตรูนะครับ แต่บาง skill มันก็เข้านะครับนี่ลองต่อยที่มันเข้ามาดิ อ้าวเฮียหมดเวลาพอดี คือส่วนใหญ่มันไม่เข้านะ แต่ไม่รู้ทำไมนะผมอันนี้มันเข้าอยู่ประมาณ 2-3 skill เลยนะครับ การโจมตีของมันนะจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนิดหนึ่งนะครับ เช่นเราต่อย Wood Dummy ด้วย skill E นะครับ อย่างนี้ เข้า 500 นะ เอ้ย 752 นะครับ ต่อย Metal Dummy เข้า 765 นะ เยอะกว่านิดนึงนะครับ ถ้าไปต่อยไททันดัมมี่นะครับ มันก็จะขึ้นนี้ นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะนับตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่เหลืออยู่ของศัตรูนะครับ เช่นแบบ เราจะสังเกตได้ว่าหมัดแรกๆมันจะแรงครับ แต่หมัดหลังๆมันจะเบาลงนิดนึง เห็นไหมเมื่อกี้ 39,000 ตอนนี้เหลือ 36,000 แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะ มันจะสามารถเดินในหยุดเวลาได้นะครับ ก็ปกตินะครับ มันจะเดินในหยุดเวลาไม่ได้นะไหมตัวทั่วไปนะครับ แต่นี่มันเป็นความสามารถพิเศษของมันนะครับ เวลาโจมตีอะไรก็ยังไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่วาง skill มาเกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้าอยากให้รีวิว Stand อะไรนะ ก็สามารถแนะนำผมมาได้นะ ถ้าตัวไม่ใช่ rebirth เดี๋ยวจะพยายามรีบๆรีวิวให้นะครับ